นี่นะครับ ยากองเล่นไม่เรา อีใส่แบบหรือไม่รู้จ้ะดูนี่ ยัดไปเลยอะพี่
มันจะมีเงียงมันอยู่
ถึงเราต้องบิด ผมไม่รู้นะผมมองไม่เห็นเลย
มันมีไหมอะไร
โอ้มันมีอย่างร่องอันนึงเหรอ
เงียงนึงหลังก่อนนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เปิดอยู่แล้วเองว่ะ อันแต่ผมตุ่มเลยนะ
นะ
พี่นาใจเย็นจัง
เออที่ดันชี้
เคยใช้ไหมพี่นาเคยได้ใช่ไหม
ฮะ
เคยใช้ใช่ไหม
ไม่เงี้ยเลยเหรอ
ไม่ผมเคยเห็นเขาใส่
อ๋อ
เพชรเขาแค่
อ๋อต้องปิดฝั่งนี้ปิดใช่ไหมกันเนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะก่อนในแก๊สลงแก๊สออกไอ้ตัวเงียง
นี่คือ
เออเม็ดนี้มันบอกว่านะ
ไอ้นั่นมันบอกการเข้มมัน
อ๋อถ้าเกมชุดนี้จะนั่นอย่างนะ
เข้มทุดยังไง
อ๋อถ้าวันอย่างนะ
โอเค พอวิธีการใช้นะครับนี่ครับ เราต้องเอาข้าวเหงียงด้านล่างก่อนทั้งก็ ข้าวไว้ตรงเหงียงมันตรงนี้ ต้องเอามุนนะครับ
เล่นกับผม
ลองเปิดเลยดิ ลองเปิดแก๊สดิครับ ใช่ครับ อ๋อเห็นแล้วครับ
ปัดลมปัดลมอันน่ะเป็นอะไรนะ เที่ยวน่ะเป็นปงมันนี่นะไม่เหมือนเป็นตั้งนะ
โอเค โอเคครับโอเคครับ
เที่ยวจริงนะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว เล็กๆก็ประมาณนั้นเลยครับอาจจะมีภาวะนิดๆแต่ก็ได้นะ ผมกินที่ว่านั่นอ๋อมันต้มการนะต้องคน มันร้อนเยอะเลย เดี๋ยวต้มน้ำก่อนนะ
แป๊บนึงนะ
วันนี้ก็มีทีมงานมานั่งบดกาแฟที่นี่
แล้วเครื่องปีบัว
อยู่
ใช่ได้ไหม
ในบ้านเลย
ออกไปบ้านไม่ละเอียด
ละเอียดมันเป็นผงแป้งเลย
มันละเอียดเกินอ่ะ
มันเป็นผงแป้งเลย
เป็นพุ่งเพลงไว้ใบดิบเลย
ละเอียดเลย
ไอ้เหี้ย
ต้มน้ำตั้งนะ
ทำเหมือนอยู่ในป่านะ เก็บไว้เวลาเข้าป่าดีว่าแค่นี้ ตั้งไว้ในบ้านโรนๆเที่ยวๆแต่นะ
มันไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้มน้ำไปตั้งนะครับต้องมาเตรียมข้องนะ นี่เป็นซองดิบนะนี่
ทิชชู่ครับ
ทิชชู่ ไลฟ์สดเลยว่ามา เขา ในยูทูบไลฟ์สดเลย
มีอะไรบ้าง
เอามา ตรงไหนดิ